ครับสวัสดีครับ วันนี้น้าจิวจะพามาชมให้ความรู้เรื่องของการให้วัคซีนลัมปีสกิน ที่ฟาร์มน้าจิวเองเนี่ยทำลัมปีสกินเนี่ยปีละ2 ครั้ง เมื่อล่าสุดทำไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเดือนพฤศจิกาพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้น้าจิวมีธุระวันนี้ก็เลยจะทำวัคซีนทั้งหมดนะครับในฟาร์มวิธีการนะครับน้าจิวก็จะเอาวัคซีนขึ้นมานะครับหลายท่านที่ไม่รู้นะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือวัคซีนลัมปีสกินนะครับ แล้วก็พอเราเปิดมาแล้วเราก็จะเห็นมาทั้งหมด2ขวดเป็นอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวน้าจิวจะบอกวิธีขั้นตอนการใช้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับน้าจิวก็จะเอาเข็มนะครับเป็นเข็ม3 cc นะครับ ไซลิง3 cc โทษนะครับแล้วเข็มยาวนิ้วครึ่ง เข็มยาวนิ้วเดียวนะครับขอโทษที นี่นิ้วเดียวนะ เพื่อจะไปฉีดใต้ผิวหนัง ขั้นตอนต้องผสมตัวยาก่อนก็ด้วยการดึงตัวที่เป็นขวดที่เป็นน้ำกล้องเห็นไหมเข้ามาใกล้ๆได้นะ ดูที่ของเลย จะให้ท่านผู้ชมเขาตามไปด้วย ดึงมาเต็มที่เลย3 cc นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในขวด นะครับ เขาก็จะดูดกลับไปเลยนะครับแล้วจากนั้นมาก็เขย่า นะเขย่าวิธีการใช้งานนะครับ ขวดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยจะฉีดได้ทั้งหมด25ตัวนะครับ พอหลังจากเขย่าเสร็จปุ๊บเราก็ดูดกลับ นะครับ ดูดกลับ ปุ๊บก็จะมาอยู่ในนี้แล้วก็เขย่า แล้วก็ดูดน้ำกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในขวดนี้นะครับทันนะครับท่านผู้ชมนะครับดูจะไวนิดนึงนะครับ เห็นไหมก็จะอยู่ในนี้ก็เขย่าเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่เพื่อจะดูดกลับ ปึ๊บน้ำจิวก็จะดูดกลับ ตัวที่เป็นผงก็จะเข้า มาอยู่ในขวดใหญ่ นะครับ ก็ดูดกลับให้หมดนะครับอย่าให้เหลือ พอหลังจากดูดหมดแล้วเราก็ยังเขย่าอีกนะครับ แต่ทุกอย่างให้อยู่บนความเย็นนะครับความเย็นนะดูนะเอากล้องมาดูใกล้ๆ นะครับอยู่ในถังน้ำแข็งความเย็น ประมาณ8องศานะครับตรงนี้ก็จะเย็นนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการฉีด ที่ตัวโค นะครับฉีดใต้ผิวหนังนะครับ2 cc ทุกตัว ทุกอย่างห้ามโดนแสง โอเคนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะ ปล่อยเก็บ ครับแล้วก็ขั้นตอนทั้งหมดก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการป้องกันลัมปีสกินนะครับนี่คือวัคซีนที่ทำเพื่อป้องกัน นะครับไม่ใช่เป็นงานแก้ไขนะเป็นงานป้องกันนะครับขอบคุณครับ
ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากจิวเล็ก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ